สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ผม ได้รับ กล่องนะครับที่มาถึงบ้านนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นนะครับกล่องใหญ่เลยนะครับก็จะได้ดูว่าในกล่องนี้ มีอะไรนะครับแล้วก็ใครเป็นคนส่งมานะครับดูด้วยกันนะครับผมก็จะ ลองเปิดก่อนนะครับ นะก็เขาก็ปิดดีดีนะครับคนที่ส่งมาเนี่ย ต้องทำการเปิดก่อนนะครับ <laughs> นะกล่องใหญ่นะครับ ดูว่าจะเป็นอะไรเนาะนะครับยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับ <laughs> นะ โอ้มันทำไมเปิดยากแท้เนาะ นะครับ ก็ต้องเปิดก่อนนะครับเขาบอกว่าเปิด ของทุกวันนี้ต้องเปิดแล้วก็ต้องถ่ายวิดีโอนะฮะนี่ก็ถ่ายอยู่นะครับ เพราะว่า <laughs> เป็นของมาจากไหนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนะครับ เอฟ ซี กระท่อมชมจันทร์ channel มาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นอะไรมา พิเศษเลยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับใกล้ๆจะเห็นแล้วนะครับ ใกล้จะเห็นแล้ว อืม ใจเย็นๆนะครับก็ เปิดแบบใจเย็นๆนะครับ มาแล้วนะครับมีสบู่นะครับ กับกาแฟนะครับอืม
บูผิดช่อง
อ่า ปกติก็จะมีใบเสร็จมาด้วยนะครับ มีสบู่นะครับ ครับ เอฟ ซี มีสบู่จริงๆสบู่โอ้หลายก้อนนะเดี๋ยวเช็คดูก่อน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับก็ น่าจะมาจาก นะครับมาจาก บริษัทมนโอมนะครับแล้วก็คนที่ส่งให้นะครับขอบคุณคุณวัศกรนะครับ ก็ ส่งให้ ตลอดนะครับตลอด กาแฟนะครับนี่นะครับกาแฟลุงพลป้าแตน นะครับสี่กล่องนะครับสี่กล่อง สี่กล่องครบนะครับสี่กล่องนะให้โชว์เลยนะครับ สี่กล่องครับสี่กล่อง เอฟ ซี นะขอบคุณมากนะครับคุณมัสกรก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะท่านหนึ่งที่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ สำหรับเราครอบครัวนะครับเอาสบู่มาโชว์หน่อยนะครับสบู่ อ่าโปรสิบแถมหนึ่งนะครับ อ่า ที พี นะครับ soap อ่า อะไรนะโฮ โฮ โฮมโฮมี่ ฮันนี่ ฮันนี่ soap นะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องสิบเอ็ดก้อนนะครับเพราะว่าซื้อสิบแถมหนึ่งนะครับ ขอบคุณคุณวัสกรนะครับขอให้สิ่งที่ คุณวัสกรได้ ได้ทำนะครับได้ส่งมาให้ กระท่อมชมจันทร์ลุงกับป้าเปียกก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ส่งมาตลอดนะครับถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกอย่างในการ ทำงานนะครับสุขภาพร่างกาย แล้วก็คิดอะไรปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจเพราะว่าคุณวัสกรนะครับก็เป็นผู้ที่สนับสนุนลุงพลป้าแตนนะครับเวลาซื้อสินค้าลุงพลป้าแตนก็ได้ช่วยทั้งลุงพลและช่วยกระท่อมชมจันทร์ channel ได้กินได้ใช้สบู่นะครับยังมีความสุข ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคุณวัสกรขอให้พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะขอบคุณไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ